เซียนจะลำบากมาก เพราะว่าเกมที่เซียนเคยใช้ในอดีตตอนนี้มันจะใช้ไม่ค่อยได้ผลทำไปแล้วที่จะกำไรอาจจะเป็นการขาดทุน ในอดีตทำได้เลย แล้วก็เกิดเซียนเยอะแยะเลย เพราะว่าสถานการณ์มันเอื้ออำนวย แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้มันเปลี่ยนเกมเก่าที่เคยใช้ใช้ไม่ได้แล้ว มันกำลัง reverse ลง มันไปทางตรงกันข้าม เม็ดเงินหายจากตลาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากต่างชาติ <coughs> จะมาสถาบัน และคนธรรมดาก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีและมันมีทางเลือกที่ดีกว่าที่ไปต่างประเทศ หลายคนพูดบอกว่าวิกฤตเป็นโอกาส ผมเองผมก็พูดมาตลอดว่าวิกฤตปี 40 เป็นโอกาสยิ่งใหญ่ของผม วิกฤตปี 08 ก็ยังเป็นโอกาส แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาที่จริงมันก็ใกล้จะวิกฤต มันเป็นวิกฤตที่ผมดูว่าไม่ค่อยมีโอกาส เป็นวิกฤตจริงๆ ไม่ค่อยมีโอกาส ขนาดมันลงมาขนาดนี้เราก็ยังไม่เห็นว่าเอ๊ะแล้วผมจะไปเช็คฉกฉวย โอกาสตรงไหน มันหนักตรงที่ว่ามันไม่ได้วูบแบบแรง และมันค่อยๆซึมไปเรื่อยๆ มันเป็นอาการของคนสูงอายุไอ้วิกฤตรอบก่อนๆมันเป็นอาการของคนหนุ่มสาว ที่ซิ่งเกินไป เกมใหม่เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าคุณยังอยากลงทุนอยู่ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนที่หน่อย ไปต่างประเทศไปหาช่องทางที่มันดีกว่า ที่จะได้ผลตอบแทนที่ดี และเกมใหม่เนี่ยถ้าคุณยังต้องอยู่เมืองไทยอยู่ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าคุณยังมีสตังค์เยอะๆคุณก็ยังต้องมีเงินอยู่ในประเทศไทย ลงทุนในประเทศไทย คุณก็ต้องเปลี่ยนเกม อย่างที่ผมพยายามเปลี่ยน เราไม่เล่นหุ้น growth เพราะประเทศไทยไม่ค่อยมี growth สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณเล่นหุ้น growth ในที่ที่มันไม่มี growth เนี่ยมันไปไม่ได้ ก็ต้องกลับมาเป็น value แบบ traditional เลย เน้นหุ้นถูก ถ้าถูกที่สุดเนี่ยมันต้องใช้เกณฑ์ของ dividend เกณฑ์ของปันผล เซียนจะลำบากมาก เพราะว่าเกมที่เซียนเคยใช้ในอดีตนะ มันตอนนี้มันจะใช้ไม่ค่อยได้ผล ทำไปแล้วที่จะกำไรอาจจะเป็นการขาดทุนนะในอดีตทำได้เลยในอดีตแล้วก็เกิดเซียนเยอะแยะเลย เพราะว่าสถานการณ์มันเอื้ออำนวย ประเทศไทย ยังเติบโตแรง จะมาแล้วก็คนสนใจเข้ามาเล่นหุ้นกันเยอะ มันเป็นช่วงที่ up cycle กำลังขึ้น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  จะเห็นว่าช่วงที่เขาดีเนี่ยคนเข้าตลาดหุ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นคนใหม่ๆเข้ามา คนที่มีเงินเยอะๆนักธุรกิจที่เขาเริ่มเห็นว่าเฮ้ยธุรกิจ ไปไม่ค่อยไหวเขามีเงินเหลือเขาก็มาเข้าตลาดหุ้น ทุกอย่างมันส่งเสริมตลาดหุ้น สภาพคล่องดีเงินเข้าเยอะ และเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆ คนก็เข้าไปตลาดหุ้นเพราะว่าต้องเก็บเป็นเงินเพื่อการเกษียณนู่นนี่สารพัดและพอมันหุ้นมันเริ่มดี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 มันก็บวกเข้าไปเรื่อยๆหมายความว่าสิ่งที่ดีมันก็นำสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จะมาเป็น positive Cycle แต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้มันเปลี่ยนเกมเก่าที่เคยใช้ใช้ไม่ได้แล้วมันกำลัง reverse ลง มันไปทางตรงกันข้าม เม็ดเงินหายจากตลาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากต่างชาติจะมาสถาบันและคนธรรมดาก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีมันเริ่มมันมีทางเลือกที่ดีกว่าที่ไปต่างประเทศสมัยก่อนไปต่างประเทศไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะลงทุนคุณก็ต้องลงทุนในประเทศ เพราะเม็ดเงินในตลาดหุ้นไทยก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังขาลง เกมใหม่เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าคุณจะอยากลงทุนอยู่ใช่ไหม คุณอาจจะต้องเปลี่ยนที่หน่อยไปต่างประเทศไปหาช่องทางที่มันดีที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีและเกมใหม่เนี่ยถ้าคุณยังต้องอยู่เมืองไทยอยู่ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าคุณยังมีสตังค์เยอะๆคุณก็ยังต้องมีเงินอยู่ในประเทศไทยลงทุนในประเทศไทย คุณก็ต้องเปลี่ยนเกมอย่างที่ผมพยายามเปลี่ยน ก็คือว่าเราไม่เล่นหุ้น growth เพราะประเทศไทยไม่ค่อยมี growth สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วถ้าคุณเล่นหุ้น growth ในที่ที่มันไม่มี growth เนี่ยมันไปไม่ได้ก็ต้องกลับมาเป็น value แบบ traditional เลยก็คือว่าเน้นหุ้นถูกและที่คำว่าถูกเนี่ยถ้าถูกที่สุดเนี่ยมันต้องใช้เกณฑ์ของ dividend เกณฑ์ของปันผลนี่คือ conservative สุดๆละคือเล่นแล้วก็บอกว่าเอาผมอะหวังปันผลเป็นหลักนะเป็นหลักไม่ใช่เป็นแบบสมัยก่อนตอน growth เนี่ยปันผลก็บอกว่าจิ๊บจิ๊บจ้อยๆเปอร์เซ็นต์ 2% ไม่ต้องมีปันผลยังได้เลยเพราะว่ามันโตเร็วแต่ตอนนี้ปันผลต้องเป็นหลักคือปันผลเนี่ยถ้าราคาหุ้นไม่ขึ้นเลยนะคุณต้อง happy อยู่ได้เช่น 5% up คุณบอกว่า 5% เนี่ยไม่ใช่น้อยนะในตลาดที่ผลตอบแทนที่อย่างอื่นการฝากเงินก็ยังเปอร์เซ็นต์หนึ่งครึ่งเปอร์เซ็นต์จะมาลงทุนอย่างอื่นก็เสี่ยง จะมาพันธบัตรที่ปลอดภัยก็ผลตอบแทนก็ 3% ก็เยอะมากละ 2-3% แต่คุณปันผลคุณ 5% เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณไม่แคร์เลยว่าถ้าหุ้นคุณจะไม่ขึ้นขอให้อย่าลง ถ้าหุ้นไม่ขึ้นคุณได้ปันผล 5% คุณก็ happy ละปันผลจะดูแค่ว่าเอาปันผลปีนี้เท่าไหร่อันนี้ไม่ได้เลย ที่ผมเขียนบทความไว้ว่าคุณต้องดูไปในอนาคตอีก5ปีด้วยว่าปันผลที่เราได้รับวันนี้หุ้นนี้ได้รับปันผล1บาทต่อหุ้นอีก5ปีเนี่ยอย่างน้อยต้องได้เท่าเดิม ถึงจะเข้าข่าย ที่จะลงทุนในหุ้นปันผล ไม่ใช่ว่าปีนี้ได้ตั้ง 7% แต่ปีหน้าลดลงอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ามองไปข้างหน้าคือยังไงเนี่ยการเลือกหุ้นเนี่ยคุณก็ยังต้องประเมินต้องคาดการณ์ ปันผลเนี่ยมันคาดการณ์จากตัวธุรกิจเพราะ ปันผลมันมาจากธุรกิจถ้าธุรกิจมีรายได้มีกำไรแล้วเขาก็มีนโยบายจ่ายปันผลชัดเจน เช่นจ่ายปันผล 50% 60% ของกำไร มันก็จะบอกว่าเองว่าอีก5 ปีเนี่ย บริษัทนี้จะจ่ายปันผล ได้เท่าเดิมหรือเปล่าซึ่งมันก็มีธุรกิจส่วนใหญ่อาจจะทำไม่ได้แต่มันมีธุรกิจบางอย่างที่พอทำได้แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนใช้และต้องใช้ของบริษัทเพราะฉะนั้นคุณก็เห็นแล้วว่าคนก็ยังต้องใช้ต้องกินเศรษฐกิจถึงไม่โตแต่มันไม่ลดลงมันอาจจะโตปีละเปอร์เซ็นต์ 2% บริษัทนี้ก็ขายทั้งประเทศ เขาก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นช้าๆ กำไรก็ต้องเพิ่มเพราะว่าบริษัทพวกนี้เขา ขายอะไรเขาก็บวกราคาอย่างเดียวเขา เป็นไม่ใช่ธุรกิจโภคภัณฑ์ที่แบบ บวกราคาไม่ได้ใช่ไหมซึ่งอาจจะขาดทุนเพราะฉะนั้นเขาก็กำไร พอกำไรปุ๊บเนี่ยอีก5 ปีบอกกำไรมีแต่เพิ่มขึ้นหรืออย่างแย่ที่สุดไม่ควรจะลดลง เพราะฉะนั้นปันผลวันนี้ได้เท่านี้อีก5 ปีก็ควรจะได้หาไม่ยากแต่คนเนี่ยเวลาเลือกหุ้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเรายังติดกับดักเพราะเรา เติบโตมาจาก ภาวะที่ตลาดโต ผมถึงบอกต้องเปลี่ยน mindset ตรงนี้ ถ้าคุณไม่เปลี่ยน mindset นี้คุณเสร็จแน่ คุณจะไปเล่นหุ้นโตหุ้นโต แล้วคุณก็คิดว่าหุ้นที่คุณมองอยู่เนี่ยเดี๋ยวกำไรมันจะโตเดี๋ยวอะไรมันจะโตเนี่ยมันอาจจะผิดแล้วไงเขาอาจจะโตเคยโตแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เขาจะโตได้ เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ได้มีอะไรวิกฤตหรอกแต่เราโตแค่เปอร์เซ็นต์ 2-3% อย่างสูงแต่ก่อนเนี่ยมันโต 6-7% 8% 10% ยังเคยเลยแล้วพอมันเจอวิกฤตอ่ะสะดุดไปปี2 ปีก็กลับขึ้นมา 7% ใหม่มันไม่เหมือนกันเลยเวียดนามตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น แน่นอนเขาก็เจอวิกฤต แล้วก็จะต้องเจออีก ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีปัญหาอีกแต่ว่า เราเข้าใจว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติเศรษฐกิจทุกแห่งต้องเจอวิกฤต แต่ว่า เจอแล้วเขาฟื้นเขาเติบโตกลับมาใหม่บางคนแรงกว่าเดิมอีกหลายคนพูดบอกว่าวิกฤตเป็นโอกาสผมเองผมก็พูดมาตลอดว่าวิกฤตปี 40 เป็นโอกาสยิ่งใหญ่ของผมวิกฤตปี 08 ก็ยังเป็นโอกาสแต่ครั้งนี้ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาที่จริงมันก็ใกล้จะวิกฤตมันเป็นวิกฤตที่ผมดูว่าไม่ค่อยมีโอกาสวิกฤตเป็นวิกฤตจริงๆไม่ค่อยมีโอกาสแต่มาขนาดมันลงมาขนาดนี้เราก็ยังไม่เห็นว่าเอ๊ะแล้วผมจะไปเช็คฉกฉวยโอกาสตรงไหนผมบอกผมไม่เอา เพราะผมยังไม่เห็นผมเก็บเงินสดไปหาโอกาสจากตลาดอื่นที่มันมีโอกาสจริงคล้ายๆอย่างนั้นนะอันนี้ก็อะไรนิดนึงแต่หลายคนก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่อะไรกันเพราะว่าประเทศไทยเป็นอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ชูว่าประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเดี๋ยวเกิดวิกฤตเดี๋ยวก็แต่ว่าผมมองอีกแบบหนึ่งว่า รอบนี้มันไม่เหมือน รอบนี้เป็นวิกฤตที่ยังไม่เห็นโอกาสสำหรับผมนะผมว่า เรายังไม่เห็นโอกาสหุ้นที่คุณบอกถูกมากผมก็คิดว่าไม่ได้ถูกมากเราเห็นราคามันถูกใช่ไหม PE ต่ำแต่ PE ต่ำมันเป็นเพราะว่าเขามองอนาคตมันไม่โตมันไม่ไปเพราะฉะนั้นมันคนก็ยังไม่อยากซื้อไงตอนนี้หุ้นที่เคยแบบว่าโตเร็วโตเร็วเสียงเข้าไปซื้อแล้วก็ราคาหุ้นขึ้นไปเป็นเด้งๆตอนนี้ลงมาเหลือ PE 10 เท่าแต่ แต่คนก็ไม่อยากซื้อเพราะว่า10 เท่าจริงแต่ว่าการเติบโตมันกำลังถอยลง10 เท่าก็เหมาะแล้วหรือบางคนยังบอกไม่เหมาะหรอกสูงไปสูงไปอีกเพราะว่ามันกำลังลงไงมันหนักตรงที่ว่ามันไม่ได้วูบแบบแรงและมันค่อยๆซึมไปเรื่อยๆมันเป็นอาการของคนสูงอายุไอ้วิกฤตรอบก่อนๆมันเป็นอาการของคนหนุ่มสาว ที่ซิ่งเกินไปเขาเลยลดความนู่นนี่แต่ว่าพอฟื้นปุ๊บเนี่ยเขาก็แรงเหมือนเดิมแต่รอบนี้มันไม่ใช่แบบ เป็นวิกฤตแบบนั้นเป็นวิกฤตของคนสูงอายุที่ค่อยๆหมดแรงหมดแรง อะไรต่างๆมันไม่ค่อยลงแบบแรงถูกไหมคุณเห็นไหมว่าไม่ได้มีอะไรวิกฤตแรงหุ้นก็ไม่ได้ตกแรงนะ ทยอยทยอยค่อยๆลงมาแต่ว่าสม่ำเสมอมากมันเป็นอาการแบบคนคุณต้องเข้าใจนะว่า พวกเราเวลาพูดเศรษฐศาสตร์พูดอะไรเราไม่เคยคิดเรื่องนี้คุณต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจก็คือคนเศรษฐกิจไทยก็คือคนไทยใช่ไหมมันจะโตไม่โตมันขึ้นอยู่กับคนไทยโดยรวมของประเทศว่าเขาจะโตไม่โตคำว่าโตก็คือว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นนู่นนี่เงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นทุกปีปีละเยอะๆนี่คือเศรษฐกิจนะคุณเอาคนทุกคนมารวมกันนะแล้วบอกว่าเฮ้ยปีนี้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น 7% บวกเงินเฟ้ออีก 3% 10% นี่คือการโตคำว่าโตแต่ตอนนี้มันคนคุณลดลงตัวคูณก็ลดลงเงินเดือนเพิ่มรายได้เพิ่มก็เพิ่มไม่เยอะนะเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ให้เงินเดือนคุณเพิ่มหรอกเพราะว่า บริษัทบอกว่าไม่ได้กำไรอะไรโบนัสก็ไม่หายอะไรมันก็ลดลงลดลง หรือไม่ลดแต่มันไม่เพิ่มหรือเพิ่มช้าแต่ว่ามันตัวคูณคุณหายไปปีละ 50,000 คนอะไรต่างๆตอนนี้ปีละ 30,000 50,000 คนทุกปีคนบางคนก็บอกว่าเลิกทำงานแล้วเพราะอายุเยอะ พอเลิกทำงานเงินก็หายเศรษฐกิจมันก็โดยธรรมชาติตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือว่าหวังว่าคนรุ่นใหม่ๆที่ทำงานเก่งๆได้เงินเยอะๆขึ้นมาชดเชย ซึ่งมันก็น้อยไงมันก็น้อยลง ผมก็มีทฤษฎีผมไงผมว่าตอนนี้แบ่งเป็น3กลุ่มเลยไง คือกลุ่มแรกคือในประเทศไทย ผมยังคิดว่าในระยะยาวก็1 ใน 3เวียดนามเนี่ยอีก10 ปีข้างหน้า ก็คง1 ใน 3แล้วก็อีก1 ใน 3ก็เป็นหุ้นโลกซึ่งแปลว่าเป็นหุ้นที่ขายทั่วโลกหรือว่าเป็นหุ้นที่ใหญ่พอที่จะบอกว่ามันคือหุ้นโลกเช่นหุ้นไฮเทคต่างๆหุ้นจีนที่ใหญ่ๆหุ้นไฮเทคหรือถ้าไม่ไฮเทคก็เป็นหุ้นโลกเช่นหุ้นหลุยส์วิตตองที่เข้าขายทั่วโลกอะไรเงี้ย ก็คือหุ้นโลกนี่ก็จะเป็นหุ้นที่แบบคนใช้กันทั่วโลกกระจายไปทั่วโลกใหญ่พอที่เราจะไปลงทุนผ่าน DR ผ่านอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันก็สบายใจเพราะว่า ถ้าหุ้นโลกเนี่ยหนึ่งเราพอรู้จักมัน ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จัก เรารู้จักแบบภาพใหญ่ เรารู้จักว่า Facebook เขาเป็นใคร Apple เป็นใคร หรือว่า AI Nvidia เป็นใคร หรือว่าหลุยเนี่ยเป็นยังไงเราก็จะเอาประมาณสัก1 ใน 3ของเงินเนี่ย ไปอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งจะผมเรียกว่ากองกลางจะได้ผลตอบแทนที่ดีพอสมควรเพราะว่าโลกมันยังโตแต่อาจจะไม่ได้โตเท่ากับประเทศที่กำลังโตเร็วอย่างเวียดนามหรืออย่างอินเดีย อะไรพวกนี้ผมก็จะกระจายความเสี่ยงนะทั้งที่เรียกว่าแบบเนี่ยเวียดนามซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นตลาดโตเร็ว ตลาดโตเร็วนี่มันมีความเสี่ยงนะต้องเข้าใจอย่างนี้มันไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะ อาจจะเกิดวิกฤตอาจจะเกิดอะไรได้ตลอดเวลาแล้วก็ตลาดโตช้าเช่นประเทศไทยซึ่งเรามีความจำเป็นเป็น source of income เป็นแหล่งรายรับที่จะได้ ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็สม่ำเสมอแล้วเรารู้จัก เพราะว่าเขาใช้เงินไทย เราไปต่างประเทศนี่มันเป็นเงินดองเงินอะไรบางทีเงินดองลดพวบเลยตอนนี้ เราขาดทุนคาดการณ์ยากเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหุ้นไทยส่วนหุ้นโลกนี่ก็เป็นหุ้นกลางๆเพราะโลกยังเติบโตมีดัชนีออกมาทุกไตรมาสทุกเดือนทุกปีแหละว่าโลกโตเท่าไหร่ก็อันนี้เป็นตัวปานกลางหุ้นก็จะปลอดภัยเพราะเป็นหุ้นโลกผมคิดว่า balance แบบนี้ มัน work สำหรับเราแล้วล่ะปลอดภัยแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ใช้ได้ ไม่ได้ดีเลิศแบบเดิมนะต้องบอกอย่างนี้แบบเดิมที่เราอยู่เมืองไทยแล้วบอกโตเร็วๆจนกระทั่งเปลี่ยนชีวิตเราเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ก็จะเป็นแบบ conservative ละ ตีแตกเนี่ยจริงๆแล้วทำที่เวียดนามแห่งเดียวเพราะว่ามันเป็นอะไรซึ่ง ตอนนั้นที่เราทำเพราะมันมีเรื่องภาษีแล้วก็เลยปรับให้เป็นบริษัทยอมเสียภาษี 20% ดีกว่าต้องเสียภาษีส่วนบุคคล 35% ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นตีแตกแต่ว่าในอีกด้านนึงก็คือว่าการเป็นบริษัทเนี่ยนอกจากจะเคลียร์เรื่องภาษีแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกความต่อเนื่องของกิจการของธุรกิจการลงทุนของเราเราก็ดูว่าเราก็อายุเยอะละเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถึงรุ่นต่อไปเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถหรือมี passion ที่จะลงทุนแบบเราถ้ามันมีบริษัท ที่ มันมีความต่อเนื่องเราไปแล้วแต่บริษัทยังอยู่อาจจะสามารถหาคนมาทำมาช่วยลงทุนได้ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นตามที่ผมคิดจริงมันสามารถที่จะเป็นบริษัทที่ต่อเนื่องแล้วถ้ามันเติบโตเร็วดีอย่างที่เราคิดเราก็อาจจะเอาบริษัทเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์เข้าจดทะเบียนเลยทำแบบ Berkshire Hathaway เลยแล้วก็ถ้ามันเข้าจดทะเบียนเมื่อไหร่มันก็สามารถดึงดูดคนมาช่วยลงทุนแล้วก็ต่อเนื่องผมไม่อยู่ เขาก็ยังทำได้แล้วก็ บริษัทมันมีชีวิตของมันเองใช่ไหมถ้าเรากำหนดสร้างให้มันดี ใส่จิตวิญญาณเข้าไปแบบ Berkshire เนี่ยอย่าง Berkshire เนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตไปแล้วเขาก็คงยังอยู่ได้เขาไม่ได้ตายตาม แล้วเขาก็มีจิตวิญญาณแบบ Berkshire ใช่ไหมเพราะเขาทำมาก่อนก็ถ้าโชคดีเราสามารถทำอันนี้จะสำเร็จ อันนี้ก็เป็นความฝันของเราอีกข้อหนึ่งคืออาจจะเป็นความฝันท้ายๆแล้วล่ะนะว่าเฮ้ยแต่ก่อนเราก็มีความฝันเยอะๆตอนหลังๆนี่พออายุมากขึ้นคุณก็ ไม่รู้จะฝันอะไรละนะ แต่ว่าอันนี้ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสทำให้มันสำเร็จได้ แม้ว่าโอกาสไม่ได้สูงแต่ถ้าทำได้เราก็ดีใจว่าโอเคต่อไปมันจะมีบริษัทตีแตก ซึ่ง ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เวียดนามแล้วล่ะ ใช่ไหมถ้ามันเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็คงต้องเป็นบริษัทตีแตกที่ลงทุนทั่วโลกหรืออย่างน้อยย่านนี้แต่จริงๆมันก็คือลงทุนทั่วโลกเพราะว่าไอ้3กลุ่มที่ผมพูดเนี่ย มันก็ควรจะรวมเข้าไปในบริษัทตีแตกตอนนี้ตีแตกเขาลงเฉพาะเวียดนามแต่ถ้าถึงวันที่เราไม่อยู่เราจะบอกว่าก็ยอมเสียภาษีให้หมดเลย ใช่ไหมก็คือ เอาโอนมันเข้าไปในบริษัทตีแตกให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถระดมเงินจากพับลิกเข้ามาลงทุน แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันคนเชื่อถือยอมรับว่าอ่ะถึงแม้จะต้องเสียภาษีนะแต่ว่ามันดีแล้วก็คนที่มีสตางค์บางคนก็บอกว่ามันก็ดีนะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเหมือนกับเบิร์กชัยอย่างเงี้ยก็คุณก็ลงไปได้ผลตอบแทนที่ใช้ได้อาจจะไม่แน่นอนไม่ดีๆเท่าเขา แต่อย่างน้อยเงินคุณก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งมันมีการกระจายความเสี่ยงมันมีอะไร ใช่ไหมมันมีทฤษฎีมันมีจิตวิญญาณของการลงทุนแบบ VI ที่เรียกว่าเน้นหุ้น super stock คล้ายๆแบบ เบิร์กชัยซึ่งตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นที่เวียดนามผมก็ลงทุนแบบเดียวกันคือเอาหุ้นตัว top ๆทั้งนั้นอ่ะไม่กี่ตัว แล้วก็ถือยาวไม่ขายโอกาสขายช้าๆทำแบบเดียวกับที่เราทำในตลาดหุ้นไทย คำว่าทำกำไรเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการลงทุนแบบเรานะคือสิ่งที่ตีแตกหรือผมเนี่ยลงทุนเนี่ยมันไม่เหมือนคนเล่นหุ้นอย่างนี้ดีกว่าคนละเรื่องคุณคุยกับผมไม่รู้เรื่องหรอกทำไมไม่ take profit ทำไมไม่ทำกำไรทำไมไม่ cut loss มันไม่มีคำพวกนี้อยู่ในพจนานุกรมแบบที่เรียกว่า ไม่ใช่ VI VI เขาก็มีเยอะเขาก็ take profit take loss แต่เราเนี่ยเป็นแบบแนวว่าผมลงทุนในการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีๆของประเทศไทย ที่ดีๆของโลกอะไรเงี้ยคำว่าดีนี่ไม่ใช่ดีชั่วคราวด้วย ต้องเป็นหุ้นที่มันกิจการที่มันดียาวนาน ที่มันดียาวนานเพราะว่ามันมีความสามารถในการแข่งขัน ที่ว่าคนอื่นมาทำลายมันไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆผมถึงบอกว่าไอ้บริษัทตีแตกเนี่ยมันก็จะออกแบบมาคล้ายๆกับเบิร์กชัยเนี่ยแหละ แล้วคุณมาลงทุนถ้าสมมติว่าเข้าตลาดคนที่ลงทุนก็จะต้องรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่กองทุนรวมนะที่บอกว่าเดี๋ยวต้อง take profit ต้องนู่นต้องนี่ไม่ใช่กองทุนรวมที่คุณบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวถอนออกมาเดี๋ยวอะไรต่างๆไม่ใช่ มันเป็นกิจการดีๆของไทยของโลก จะมาที่คุณจะเก็บ ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานถ้าคุณมีเงินแล้วคุณอยากจะบอกว่าเฮ้ยพอจบรุ่นผมไปแล้ว เขาก็ยังมีกิจการที่ต่อเนื่องไม่ตายไป แล้วทุกวันเนี่ยผมถามนะนักธุรกิจหลายคนเนี่ยผมเห็นแล้วบอกโอ้โหลำบากมากธุรกิจทำมาตั้งนานจนถึงวันนี้บอกว่าถึงวันต้องม้วนเสือละ เพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนหมดละแต่ก่อนเคยเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะ แต่ว่ามันถูก disrupt ไปตอนนี้เจ๊งละหรือไม่มีค่าละ เต็มไปหมดมันไม่ใช่ ตีแตกนี่จะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตีแตกนี่จะเอาธุรกิจที่มันไม่ตายง่ายหรอก ยาวมากแล้วก็ ลงไปเป็นพอร์ต พอดีกว่าเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ happy ไงเพราะตอนนี้มันเรารู้ว่าที่มีหุ้นอยู่เนี่ย อนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วก็ไม่อยากถือเยอะทั้งที่แบบเราถือหุ้นดีอยู่แล้วนะแต่เรายังกลัวเลยว่าเฮ้ยอนาคตมันก็ไม่ไปไหนมันไม่ใช่เกี่ยวกับอย่างที่ว่าไง ขาดทุนเคยขาดทุนเยอะกว่านี้เยอะ แต่มันไม่เจ็บเท่าเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยรู้สึกว่ายากลำบากเท่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขาดทุนเยอะหรอกแต่รู้สึกเลยว่า เอออนาคตเราจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันลำบากมากมันเหนื่อยมากมันไม่สนุกไงเราอยากจะแบบเอ้ยถ้าผมคิดถูกผมควรจะได้กำไร ดีๆ ถ้าคิดผิดขาดทุนก็ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้มันเหมือนว่าต่อให้เราคิดแบบคิดถูกเราก็ขาดทุนอันนี้มันเฮิร์ตนะ สำหรับนักลงทุนเนี่ย คือนักลงทุนแบบเราเนี่ยมันเราคิดที่พื้นฐานไงเราจะทำอะไรเราซื้อจากพื้นฐาน ซื้อว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เราถึงจะไปซื้อ ว่า สินค้าตัวนี้มันมีค่าเท่าไหร่มีมูลค่าเท่าไหร่มูลค่าพื้นฐาน ใช่ไหมแต่ว่าทองมันไม่มีมูลค่าพื้นฐาน มันมีแต่มูลค่า การเก็งกำไรที่คนอื่นจะมาซื้อต่อแต่บริษัทเนี่ยมันมีพื้นฐานไงพื้นฐานคืออะไรก็เขามีรายได้มีกำไรมีจ่ายปันผลให้เราไงมันแน่นอนอยู่แล้วว่า วิเคราะห์พอได้ แต่ทองจะไปวิเคราะห์อะไรเขาไม่จ่ายตังค์ก็เป็นทองอย่างเก่าเพียงแต่ว่า ถ้าเราเก่งเราวิเคราะห์ได้ว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อเดี๋ยวมันจะขึ้น ซึ่งอันนี้มันความไม่แน่นอนมันสูงอย่างผมจะไม่สนใจเลยหลายคนก็บอกว่าโหเนี่ยพลาดโอกาสเยอะเลยคริปโตขึ้นไปเท่าไหร่ทองขึ้นไปเท่าไหร่เราไม่มีเลย ก็บอกว่าแล้วก็ไม่ใช่ทางของเราก็ บังเอิญตอนนี้มันดีพวกคุณก็พูด แต่ตอนที่มันลงอ่ะ ไม่มีใครพูดบอกให้เข้าไปซื้อแล้วเจ๊งอ่ะ ถูกไหม ไปดู ย้อนหลังเพราะในของเราเนี่ยผมบอกแล้วไงการลงทุนคือต้องกำไรเท่านั้น ถ้าคุณคิดว่าจะมีโอกาสขาดทุนนี่คุณอย่าไปซื้อผมก็คิดอย่างนั้นถ้าซื้อทองแล้วมีโอกาสขาดทุนผมไม่ซื้อ ก็จริงๆมีป่ะล่ะผมถามว่าทองมีโอกาสขาดทุนไหมมี เยอะด้วย ใช่ไหม ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ลงแล้ว ใช่ไหมคริปโตอ่ะลงแล้วพวกนี้ลงทิ้ง ลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นเรา อันนี้แสดงว่าเราผิดกฎ กฎข้อที่หนึ่งคือ ลงทุนต้องอย่าขาดทุน คุณผิดกฎ